สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญนายแพทย์วีรวัฒน์มโนสุทธินายแพทย์ทรงคุณวุฒิโฆษกกรมควบคุมโรค และหัวข้อของการ Go Green ในวันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าสำคัญมาก เพราะว่าเกี่ยวกับสุขภาพของทุกคนนะครับ ระวังสารพัดโรคร้ายจากโค้งสุดท้าย ฝนหนักน้ำท่วมน้ำหลาก ตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงครับ
ครับ ครับถึงแม้ว่าเป็นช่วงปลายฝนแล้วนะครับคุณแซคก็ยังมีโรคระบาดแล้วก็รวมถึงมีภัยสุขภาพนะครับที่เราอยากจะมาคุยกันในวันนี้
ครับ อ่า อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเริ่มด้วยภัยสุขภาพก่อนนะครับเพราะว่า
เรามาดูครับ
มีภัยหลายอย่างเลยที่บางทีท่านผู้ชมเองเนี่ยอาจจะ มองข้ามไปนะครับว่าเป็นภัยใกล้ตัวที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูที่ฝนตกแล้วก็มีน้ำหลากแล้วบางพื้นที่มีน้ำท่วมขังที่กำลังจะท่วมขังด้วย
ครับ อ่า ครับ
ก็เลยมีภัยสุขภาพมาเตือนกัน4อย่าง
อ๋อ
นะครับที่น่าสนใจครับอันแรกก็เป็นเรื่องของการจมน้ำนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของฟ้าผ่านะครับแล้วก็ในเรื่องของไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าดูด
ยังไงบ้างครับ ครับ ครับ
สุดท้ายเราก็จะเป็นเรื่องของแมงกะพรุนพิษนะครับก็จะมี4ประเด็นนะที่น่าสนใจสำหรับวันนี้
อ้อ อ้อ ยังไงครับ
ครับประเด็นแรกครับในเรื่องของจมน้ำนะครับก็จะมีสถิติให้คุณแซคดูนะครับจะเห็นนะว่าตั้งแต่ปี
ครับ
64 นะครับปี 65 ปี 66 เนี่ยนะครับ
ครับ
ในประเทศไทยเนี่ยมีคนที่เกิดการบาดเจ็บนะครับเกิดการจมน้ำแล้วเสียชีวิตเนี่ยอยู่ทุกปี
อ๋อ
นะครับเป็นหลักร้อยราย
ครับ
นะครับในปี 67 นะครับในปีนี้เนี่ยเราเก็บสถิติตั้งแต่ในช่วงที่มีฝนตกเยอะนะครับแต่กรกฎาสิงหากันยาแต่ยังไม่ถึงตุลานะยังอีกเดือนหนึ่งเดือนหน้าเนี่ย
อืม ครับ ของเราสูญเสียไปเท่าไหร่แล้วครับ
20 กว่ารายแล้วครับ26 รายละ
อ๋อ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอในเพศชายผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
อา
นะครับ 2-3 เท่าอาจจะเป็นเพราะกิจกรรม
ครับ
นะครับผู้ชายออกไปทำงาน
ครับ
นอกบ้านนะครับไปพื้นที่ที่มีความเสี่ยงได้เยอะกว่านี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ
อืม เมื่อผนวกกับภัยธรรมชาติที่น้ำมาแรงๆนะครับมันก็ต้องสูญเสียได้ง่าย
ใช่ครับ มีโอกาสสูญเสียได้เยอะครับนอกจากในเรื่องเพศแล้วเนี่ยอายุนะครับที่เราเจอก็เป็นวัยทำงานหรือกลุ่มที่ถัดมาคือกลุ่มที่อายุสัก
อ๋อครับ
40-50 ปี
อืม
นะครับเป็นวัยทำงาน
นี่เรากำลังพูดถึงข้อมูลที่ผ่านมา
ครับ
งั้นต่อไปข้างหน้านี่คือจุดที่คุณหมอกำลังบอกชี้เลยนะครับว่า
ครับ ฮะ
ทั้งคนที่50ขึ้นไป
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้ชายคุณต้องระวังเพราะว่าฝนตกน้ำท่วมน้ำหลากยังไม่หมด
ใช่ครับ ใช่ครับถัด
นี่ภัยที่1
ภัยที่1 ครับภัยถัดมาครับก็จะเป็นเรื่องของฟ้าผ่าในช่วง3ปีที่ผ่านมานะครับมีผู้เสียชีวิตนะครับจากฟ้าผ่าไปแล้วเนี่ย6ราย
ครับ 6รายครับ
นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดบริเวณตามท้องไร่ท้องนาในพื้นที่โล่งนะครับอันนี้ก็เป็นเดี๋ยวเรามาคุยในรายละเอียดกันว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะครับถัดมาที่3ครับก็เป็นเรื่องของไฟฟ้าดูดไฟฟ้าช็อต
อืม ครับ โอ้นี่หนีแทบไม่ได้เลยครับเพราะน้ำท่วมนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าพื้นที่หลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังเดี๋ยวเรามาคุยกันเหมือนกันว่าเราจะปฏิบัติตัวหรือเราจะเตรียมตัวยังไงดีนะครับในแง่ประเด็นนี้
อา ครับ โอ้เสียชีวิตก็เยอะนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
ใช่ครับใช่ครับมีเสียชีวิตทุกปีนะครับในรวมกันนะครับ3ปีเนี่ยเสียชีวิตไป116ราย
อ๋อ อันดับสุดท้ายผมว่าคนไม่ค่อยนึกถึง
ถัดมา ใช่ครับในเรื่องของการที่เราไปเล่นน้ำทะเล
แต่มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะตอนนี้ อา
นะครับก็จะเป็นเรื่องของแมงกะพรุนพิษ
ครับ
เกิดการบาดเจ็บได้นะครับหลายท่านอาจจะ เรียกว่า ไม่ได้ทันระวังตัว
ครับ
เวลาเราไปเที่ยวน้ำทะเลไปเล่นทะเลนะครับไปว่ายน้ำ
ผมว่าเราไม่ค่อยคุ้นน่ะแต่มันดันเป็นช่วงที่เขาเข้ามาเหรอครับแมงกะพรุนพิษอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ช่วง ที่มีฝนตก
ครับ
นะครับโดยเฉพาะช่วงหลังฝนตกใหม่ๆ
อืม
ก็จะมีแมงกะพรุนเข้ามาก็เกิดแมงกะพรุนพิษเนี่ยทำให้เกิดบาดเจ็บถึงเสียชีวิตได้
อาใช่ผมเห็นตัวเลข
นะครับเสียชีวิตได้ใช่ครับมีเสียชีวิตได้40กว่าราย
อา
นะครับในช่วง 3ปีที่ผ่านมาไหนบ้างครับ
อะ ครับงั้นเชิญเลยครับไปที่ภัยแรก จมน้ำ
ครับจมน้ำอย่างที่บอกไปนะครับทุกปี
ครับ
นะครับมีสาเหตุเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหลักๆก็คืออย่าไปในบริเวณที่มีน้ำหลาก
อา
บางทีบางท่านไปหาปลา
ครับ
นะครับเห็นว่าบริเวณนี้มีน้ำเยอะถึงแม้เป็นช่วงน้ำหลากเนี่ยดูน้ำไม่มีอะไรแต่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะจมน้ำได้สูง
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าน้ำหลากๆน้ำเร็วเนี่ยอย่าถือโอกาสไป
ครับ
ตกปลา
อืม
นะครับหรือไปนั่งเล่นบริเวณที่น้ำหลากนี้มีความเสี่ยงหรือมีอันตรายเกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับในเรื่องของการดื่มสุรานะครับเวลาเราไปดื่มสุรามีอาการมึนเมาความสามารถในการประคองสติสัมปชัญญะก็ลดลงเพราะฉะนั้นก็มีการพลัดตกจมน้ำได้เช่นเดียวกัน
อืม ครับ อืมครับ ครับ
นะครับหรือบริเวณที่บางท่านนะครับเดินผ่านไปมีน้ำหลากแซงสัก ครึ่งไม้บรรทัดครึ่งฟุต
อา
ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่น้ำเร็วๆเนี่ยเราเดินข้ามไปเนี่ยมีโอกาสที่จะลื่น
ครับ อา
นะครับแล้วเกิดพลัดแล้วก็น้ำเนี่ยพัดไปบริเวณที่น้ำลึกแล้วก็เกิดการเสียชีวิตได้
อ้อเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามทั้งสิ้นเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับไม่ให้เด็กนะครับไปเล่นน้ำนะครับบริเวณที่
อืมสำคัญเลย
มีความเสี่ยงอันนี้สำคัญมากนะครับเด็กมีความอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังในเรื่องของการจมน้ำนะครับหรือถ้าไปบริเวณที่มีความเสี่ยงจริงๆมีชูชีพ
ครับ ครับ อืม
นะครับใส่เนี่ยช่วยได้หรือในบางพื้นที่เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีชูชีพนะครับไม่มีเสื้อชูชีพเนี่ยก็อาจจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นแกลลอน
ครับ ครับ อา
นะครับสักขนาดสัก5ลิตรขึ้นไป
ครับ
นะครับปิดปากฝาให้แน่นแล้วก็เอาเชือกคล้องแล้วก็สะพายไปอย่างน้อยเนี่ยก็สามารถช่วยในแง่การยึดจับ
อา ครับ เขาก็ พยุงเราได้ด้วยอา
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอันที่สามารถช่วยได้
ครับ
นะครับถัดมาครับ
ภัยต่อมา
ในแง่ของ ช่วงหน้าฝนนะครับหลายพื้นที่คุณแซคบอกไปมีทั้งพายุเกิดขึ้นมีฟ้าผ่านะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับก็เห็นว่าเราต้องระวังนะครับงดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าเป็นไปได้เกิดฟ้าผ่า
ครับ ครับ อา ปลายฝนต้นหนาวจะเกิดฟ้าคะนองเยอะฟ้าผ่าลงมาได้
เยอะ เยอะ ใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ถ้าเป็นไปได้เราหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ
ครับ อา
ถอดปลั๊ก
ครับ
นะฮะอุปกรณ์ไฟฟ้าไหนถ้าไม่ใช้ให้ถอดปลั๊กออกนะครับแล้วถ้าเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงครับเรารู้ว่าจะมีฝนมีน้ำหลากมานะครับแนะนำว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับย้ายขึ้นไปที่สูงนะครับอุปกรณ์ไหนจมน้ำต้องให้ช่างมาซ่อมมาเช็คก่อนที่จะใช้
อา ครับ อืม ครับ อา อืมอย่าอยู่กลางแจ้งด้วยเพราะว่าตัวเราจะเป็นจุดที่สูงที่สุดที่ฟ้าจะลง
แน่นอนครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับบริเวณที่กลางแจ้งเนี่ยหรือบริเวณที่ทุ่งโล่งนะครับการไปอยู่ใต้ต้นไม้
อา ครับ ครับ
บริเวณเสาที่เป็นโลหะ
อา
ต่างๆพวกนี้ครับเป็นความเสี่ยงจะไม่เกิดเรื่องของฟ้าผ่าได้
จริงๆไม่เฉพาะเรานะครับสัตว์เลี้ยงของชาวนาชาวไร่อะไรงี้ด้วยเขาก็เป็นตัวที่สูงที่สุดตรงนั้นที่ฟ้าจะลงได้เหมือนกัน
ครับ ฮะ ครับ ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ
อา ครับอะภัยต่อไปครับ
ประเด็นถัดไปครับก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเมื่อกี้ได้พูดไปเหมือนกันแล้วนะได้เกริ่นไปเรื่องของไฟดูดไฟช็อตนะครับอุปกรณ์ต่างๆครับต้องระวังนะครับเพราะว่าพอเรารู้ถ้ามีน้ำมาเนี่ยย้ายสวิตช์ไฟต่างๆย้ายขึ้นไปได้เนี่ยดีนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ปุ๊บเกิดการน้ำท่วมรีบสับ
ไฟดูด ครับ ครับ อา ครับ อืม
ไฟนะครับสับคัทเอาท์นะครับลงอันนี้สำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่ามี
ปลอดภัยที่สุด ครับ ครับ
คนถูกไฟดูดเนี่ยใช้อุปกรณ์อย่าตั้งสติก่อนนะครับอย่าเข้าไปจับเขาโดยตรง
ครับ ครับ
ใช้พวกผ้าแห้งนะครับหรือไม้แห้งเนี่ยพยายามใช้แรงแล้วเกี่ยวเขาออกมาอันนี้สำคัญถ้าเราตัวเราเข้าไปจับก็จะเกิดการดูดเข้าไปด้วย
อา อืม ครับ
นะครับ
ส่วนอันนี้
สุดท้าย แมงกะพรุนครับ
ที่บอกว่าเราไม่ค่อยคุ้น
ใช่ครับก็อันตรายถึงเสียชีวิตได้นะครับคุณแซค
ครับ
ในแง่ของแมงกะพรุนเนี่ยเกิดเป็นแผลไหม้ได้นะครับเกิดแผลเบิร์นบางคนแพ้รุนแรงหายใจไม่ออก
อืม ครับ
หัวใจเต้นเร็วความดันตกเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นรีบพาผู้ที่ประสบภัยออกมาจากบริเวณที่โดนแมงกะพรุนนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าไปสัมผัสอย่าไปถูจะยิ่งอักเสบมากขึ้นใช้น้ำส้มสายชู
อืม ครับ ครับ
นะครับน้ำส้มสายชูที่แบบกินเนี่ยราดนะครับประมาณสักครึ่งนาที
ครับ
จะช่วยลดพิษไม่ให้พิษมันออกมาจากตัวกระเปาะของ
อา
แมงกะพรุนได้นะครับ
นี่เป็นธรรมชาติเป็นช่วงเวลาของเขาที่เขามากับลมมรสุมที่พัด
ใช่ ถูกต้องครับอย่าไปใช้น้ำเปล่า
เข้ามาเหมือนกัน อา
นะครับบางท่านไปใช้น้ำเปล่ายิ่งไปใช้น้ำเปล่าเนี่ยยิ่งทำให้หรือแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้กระเปาะพิษของแมงกะพรุนเนี่ยแตกครับ
อ๋อ ครับ
ยิ่งทำให้เกิดพิษมากขึ้น
อา
นะครับนี่สำคัญแล้วก็สังเกตการหายใจชีพจรต่างๆของผู้ประสบภัยด้วยนะครับ
ครับ ครับ นี่คือภาวะของภัยแล้วที่เราต้องเตือนกันจากนี้เป็นต้นไป
ครับ สี่ภัย นะฮะ
คราวนี้โรค
ครับถัดไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของโรคครับก็มาอัปเดตนิดนึงครับในแง่ของ
อา
โรคติดต่อนะครับ
อ๋อครั้งที่แล้วเราเตือนเรื่องพวกนี้แล้ว
ใช่ใช่ครับในโรคของเลปโตสไปโรซิสหรือโรคฉี่หนูนะครับคุณแซคจะเห็นตัวเลข
อันนี้นะครับ
ทุกท่านจะเห็นนะครับว่ากราฟเนี่ยสูงขึ้นชัดเจนนะครับอันนี้คือในช่วงเดือนกันยานะครับสิงหากันยาที่ผ่านมานี้จะเห็นว่ากราฟเนี่ยสูงขึ้นชัดเจนไหมยังเป็นช่วงสูงขึ้นอยู่แล้วในเดือนหน้าเดือนตุลาเนี่ยนะครับทั้งเดือนเนี่ยคาดว่าจะมีผู้ป่วยเนี่ย600
อา ครับ อืม ครับ
กว่าราย
อ๋อเพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มขึ้นอีกนะครับอย่างนี้เป็นโรคที่ต้องระวังโดยเฉพาะหลังน้ำลดนะจะมีน้ำขังอยู่เยอะนะครับฉี่หนูอีกอันหนึ่งโรคไข้ดิน
อา ครับ อา ครับ
หรือเมลิออโดซิสเช่นเดียวกันครับคาดว่าในเดือนตุลาคมนี้กันสิ้นสุดที่กันยานะครับ
อืม
คาดว่าเดือนนี้ประมาณ300 กว่าราย
ครับ
นะครับที่จะป่วยเป็นโรคไข้ดินเพราะฉะนั้น2โรคนี้มาด้วยกัน
สัมพันธ์กับน้ำท่วมชัดเจน
นะครับสัมพันธ์กับน้ำท่วมเข้าทางบาดแผลเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับหลังน้ำท่วมไข้เลือดออก
อา อา ส่วนอันนี้ไข้เลือดออก
คุณแซคจะเห็นว่าตัวเลขเริ่ม นิ่งเริ่มลดลงอันนี้เป็นตามฤดูกาลของเขา
ครับ ครับ อ๋อ
นะครับเพราะว่าจะระบาดเยอะในช่วงสักกรกฎาสิงหาพอเข้ากันยาก็จะเริ่มนิ่งตุลาจะเริ่มลดลง
ครับ อืม แต่เห็นลงอย่างนี้ก็อย่าวางใจนะ
เดือนหน้าเท่าไหร่ทราบไหมครับ
เท่าไรครับ
8,000 กว่าราย
อ๋อ
คาดว่า 8,000 กว่ารายเยอะทีเดียว
อา
นะครับถึงแม้ว่าลดลงเนี่ย 8,000 กว่าราย
กราฟลงแต่ตัวเลขคนเยอะอ๋อ
ตัวเลขยังเยอะ ครับทั่วประเทศยังเยอะอยู่ 8,000 กว่ารายเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันที่ต้องเฝ้าระวังเลยนะครับ
ครับ ครับ มีภาพต่อไปไหมครับ
ต่อไปฮะ ครับก็งั้นก็แนะนำครับช่วงที่น้ำลดลงนะครับ
ครับ
โรคที่ต้องเฝ้าระวังฉี่หนู
ครับ
นะครับก็หรือเลปโตสไปโรซิสนะครับโรคไข้ดินหรือโรคเมลิออยโดซิส
ครับ
ติดด้วยการสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นพอน้ำลดเราต้องไปทำความสะอาด
ครับ
บ้านเรือนเรานะครับที่มีโคลนอยู่ต้องใช้ถุงมือใส่รองเท้าบูทนะครับหรือใส่ถุงเท้าที่กันน้ำอันนี้ทำความสะอาดเสร็จถ้ามีบาดแผลล้างทำความสะอาดบาดแผลให้สะอาดนะครับแล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์เบตาดีนนะครับถ้าเกิดมีบาดแผลอักเสบหรือมีไข้สังเกตถ้าเกิดมีไข้หลังจากที่มีสัมผัสแล้วสัก
ครับ อืม ครับ ครับ
2-3 วัน
ครับ
จนถึง1สัปดาห์ควรจะไปพบแพทย์นะครับอันนี้สำคัญ
ครับหัวข้อของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ก็คือระวังสารพัดโรคร้ายจากโค้งสุดท้ายฝนหนักน้ำท่วมน้ำหลากท่านโฆษกอยากจะสื่อสารบอกกับผู้ชมทางบ้านยังไงครับ
ครับก็เรียนฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าในช่วงของฤดูฝนช่วงท้ายก็ตามเนี่ยก็ยังมีการระบาดของโรคติดต่อนะครับที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคฉี่หนูนะครับโรคเมลิออยโดซิสหรือโรคไข้ดินนะครับรวมถึงโรคอื่นๆนะครับที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับเช่นโรคไข้หวัดต่างๆก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นได้ก็ระมัดระวังดูแลสุขอนามัยต่างๆนะครับส่วนบุคคลสังเกตอาการถ้ามีการเจ็บป่วยควรจะแจ้งแพทย์ด้วยนะครับรวมถึงภัยสุขภาพต่างๆที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
ครับ ก็เหลือช่วงเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับสำหรับฤดูฝนซึ่งก็จะเป็นช่วงท้ายๆแล้วตอนนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าพอฤดูฝนหมดแล้วภัยเหล่านี้จะหมดเพราะว่าฝนมันจะไปต่อที่ภาคใต้ภาคใต้ก็จะเจอปัญหาแบบเดียวกัน
ครับ ครับ ฮะ ครับ ถูกต้องครับ
งั้นคุณผู้ชมทางบ้านนะครับต้องคอยเฝ้าระวังจากคำแนะนำจากท่านโฆษกในวันนี้นะครับขอบคุณท่านโฆษกมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านสู่ระวังภัยอังคารที่1ตุลาคม2567อย่างไรกับ360องศา Go Green ครับ